อ่าเดี๋ยวเราจะ แก้ไขเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องนี้ใช้ซิม To Move H นะครับ เป็นเครื่องติดล็อก ใช้งานไม่ได้นะครับ เครื่องญี่ปุ่น เครือข่าย โดโคโมนะฮะ อ่าเครือข่าย AU นะครับ เป็นตัว J นะฮะ อีมี่ขึ้นต้นด้วย เก้าเก้า นะครับ หกจุดหนึ่งสาม มีปัญหานะครับ ติดล็อก ต้องใช้ซิมประกบนะครับ ปลดล็อก อ่าตัวนี้ไม่มีสัญญาณนะครับ ใส่ซิมไปก็ ขึ้น Searching นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ รอไปนานๆก็ ขึ้นแต่ตัว รูป Apple นะครับ แวบขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ ไปไหนต่อไม่ได้นะครับอ่าตัวนี้ต้องใช้แผ่นประกบซิมนะฮะ เรา เอาซิมเดิมเนี่ยนะครับ มา แล้วก็ มาใส่ แผ่นประกบซิมเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปท่านี้นะฮะ อย่างนี้แล้วก็วางตัวนี้ทับลงไปนะครับ จากนั้นเครื่องเดิม นะฮะพอ ชักซิมออกมานะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าปกติได้ แต่เดี๋ยวมันก็จะติดล็อกอีกนะครับ คราวนี้ โปรแกรม auto ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ถ้า ทู เอช หรือ สาม จี สองพันหนึ่ง ให้เลือกหมวด สอง อันนี้นะครับ บรรทัดที่รองสุดท้าย มาตัวนี้นะครับ เลือกเครือข่ายที่เราต้องการนะครับ มีเครือข่ายเยอะแยะมากมายนะครับ ของเรา Japan SoftBank นะครับ Japan SoftBank แล้วนะครับ ให้ ปิดเอ่อ Japan AU นะ แล้วเราก็ให้ปิดแล้วเปิดเครื่องทีหนึ่งนะครับ ปิดไป อ่าปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดให้มาใหม่ เครื่องอาจจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ จากหน้าเท้าที่เมื่อกี้นี้ เราก็ เอาคอมพิวเตอร์มาเสียบสาย นะครับ กับโปรแกรม iTunes นะครับ เราก็จะมาหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็กด continue นะครับ start using iPhone นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าให้ activate ขึ้นมาก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็มาที่หน้านี้ได้เหมือนกัน จากนั้นก็รอให้มัน searching สัญญาณนะครับ ที่ฝั่งข้างบน สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ หลักๆเราจะมาดูก็ อ่านี่ หกจุดหนึ่งสาม นะครับ โมเดล J นะ อี เก้าเก้า นะครับ โหมด cellular ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ on ทั้งหมดนะครับ ทั้ง Cellular Data สาม จี Enable นะครับ Data Roaming ตรงนี้ให้ on ทั้งหมดเลย สักพักนะครับ เราก็จะเห็นว่าสัญญาณ ก็มาแล้วนะครับ ทู สาม จี นะครับ ก็จะลองโทรดูนะครับ อ่าก็โทรติดละ อ่าเป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อย นะครับ โอเค